คนมองว่าผังนี้มันเป็นผังเก่าด้วยไหมคะหรือแม้กระทั่งทีมบริหารมองยังไงกับผังนี้ที่อาจารย์ก็เคยบอกไว้ย้ำอีกครั้งนึงอะค่ะว่าเราแบบมันยังส่วนที่ไม่พอใจอยู่มากน้อยขนาดไหนยังไง
ก็โอกาสเนี่ยนะฮะโอกาสที่มีการปรับแก้และฟังความเห็นนี่แหละแม้แต่ความเห็นฝ่ายบริหารเองก็มาใส่ในคราวนี้ นะเพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่ปรับไอ้ผังตั้งแต่ตอนต้นเพราะว่ามันจะไปย้อนกระบวนการเนี่ยกระบวนการรับฟังความเห็นเนี่ยรับฟังรอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นทุกความเห็นที่มีการแสดงความเห็น ในขั้นตอนเนี่ยทางทีมที่ปรึกษาที่จัดทำก็ต้องไปตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับ
ค่ะทีนี้แล้วเดี๋ยวขั้นตอนเนี่ยค่ะมันต้องไปผ่านขั้นตอนไหนอะไรยังไงหลังจากวันที่6ไปแล้วนะคะ
คือวันนี้หลังจาก ปิดรับฟังความคิดเห็นถ้าสิ้นเดือนกุมภาทางทีมที่ปรึกษาก็ต้องไปประมวลผลทุกคอมเมนต์ทุก ข้อกังวลทุกข้อสังเกตนะทุกความเห็นนั่นแหละนะแล้วก็มา ประมวล ให้กับคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองจังหวัดที่มีท่านผู้ว่าเป็นประธาน นะหลังจากนั้นแล้วก็ดูว่าตรงไหนจะแก้ปรับอะไรนะตามคอมเมนต์แล้วก็ไปอีก2คณะกรรมการคือที่กรมโยธาธิการผังเมืองและไปคณะของกระทรวงมหาดไทยที่มีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานหลังจากนั้น ได้ร่างสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องประกาศเพื่อรับฟังความเห็นอีก90วันสำหรับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่รับผลกระทบโดยตรงจากผังใหม่ที่มีการปรับแก้นะครับ ผมว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่รับฟังความเห็นได้ เปิดโอกาสทุกคนนะครับทุกเรื่องนะครับให้ ถ้ามีข้อกังวลอะไรมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ครับ
จะเริ่มขยายเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเพราะเมื่อกี้เว็บไซต์มันแบบประกาศปิดไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ประกาศปิดที่จริงเราประกาศปิดจริงๆคือ22มกรา นะเรายังเปิดรับฟัง22มกราแต่นี้เดี๋ยวเราประกาศเป็นทางการอีกนิดนึงนะครับก็คาดว่าจะประกาศขยายเวลาจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะ
ครับ
ค่ะ